สวัสดีครับ ผมดรณรงค์ชัย นักวิชาการอาหารสัตว์ ซี พี เอฟ สำหรับผู้เลี้ยงไก่หลายท่าน ช่วงไก่สาวที่ให้ไข่ใหม่ๆ ท่านก็จะเจอไข่ที่มีลักษณะเป็นจุดขาวๆนะครับเล็กๆ ท่านไม่ต้องตกใจนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่าตัวสะเก็ดแคลเซียมที่เกาะที่เปลือก ก็จะเจอใน แม่ไก่ที่เพิ่งให้ไข่ใหม่ๆนะครับ จะเป็นดังรูปนะครับ ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นสะเก็ดแคลเซียมหรือ เปลือกผิดปกติจริงๆนะครับ ถ้าเป็นสะเก็ดแคลเซียมเนี่ยมันจะเป็นเล็กๆอย่างนี้นะครับ อาจจะมีใหญ่บ้างน้อยบ้าง แต่ว่าถ้าท่านเอาน้ำหยดเข้าไปนะครับ ท่านก็จะเห็นเป็นสีน้ำตาลของสีเปลือกไข่จริงๆนะครับ แล้วพอ น้ำเริ่มแห้งนะครับ ก็จะกลับ เข้ามาเป็นสีของตัวเหมือนหินปูนนะครับ ออกขาวๆอีกทีหนึ่งนะครับ ท่านไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับ ปัจจัยที่ทำให้เกิดตัวสะเก็ดแคลเซียมเกาะที่เปลือกไข่ของไก่สาวนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของอายุไก่นะครับ แม่ไก่เริ่มไข่เนี่ยนะครับ ร่างกายเขาก็เริ่มที่จะต้องปรับตัวในเรื่องของการสร้างเปลือกไข่นะครับ บางครั้งนะครับต่อมสร้างเปลือก ก็อาจจะมีการฉีดแคลเซียมเกินบ้างนะครับ เพื่อที่จะปรับให้ร่างกายเขาสมดุลนะครับ โดยปกติเนี่ยแม่ไก่เริ่มไข่จะมีตัว ไข่ที่เป็นสะเก็ดแคลเซียมอยู่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะลดลงนะครับเหลือไม่เกิน สี่เปอร์เซ็นต์ ภายใน หก อาทิตย์ น้ำหนักไก่ ก็มีผลเหมือนกันนะครับ น้ำหนักไก่สาว ก็คือไก่สาวที่เข้ามาน้ำหนักน้อยเนี่ย จะมีโอกาสพบไข่ที่เป็นสะเก็ดแคลเซียมเกาะที่เปลือกมากกว่าไก่สาวที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ อีกอันนึงนะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าไก่ที่ยังไม่พร้อมไข่หรือไก่ที่มีไก่สาวที่มีน้ำหนักน้อยเนี่ยที่เรารับเข้ามาเนี่ยเราให้กินอาหารไก่ไข่เลยนะครับทำให้แคลเซียมเนี่ย สะสมในตัวแม่ไก่ที่มีน้ำหนักน้อยเยอะนะครับ กว่าเขาจะไข่ทัน ไก่ที่น้ำหนักเยอะกว่านะครับ ก็ จะทำให้ตัวแคลเซียม ในร่างกายเขาสูงเกินไปทำให้การฉีดแคลเซียมเพื่อระบายออกมาที่เปลือกไข่อาจจะมีเยอะขึ้นนะครับ ก็จะเจอเป็นสะเก็ดแคลเซียมที่เยอะ อันนี้เป็นตัวอย่างการศึกษาอิทธิพลของน้ำหนักตัวและอายุไข่ต่อการเกิดสะเก็ดแคลเซียมเกาะที่เปลือก โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มทดลอง ที หนึ่ง ถึง ที สี่ นะครับ น้ำหนัก จะใช้น้ำหนักตัวของแม่ไก่ที่ สิบเจ็ด อาทิตย์นะครับ โดยเรียงจาก ที หนึ่ง นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า ถึง หนึ่งจุดสามห้า กิโลนะครับ ไล่น้ำหนักขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง ที สี่ เนี่ยจะอยู่ที่น้ำหนัก หนึ่งจุดห้าห้าหนึ่ง จนถึง หนึ่งจุดหกห้าศูนย์ กิโลนะครับ น้ำหนักเขาจะเพิ่มขึ้นนะครับ เรามาดูผลกัน ผลนะครับของการ ทดลองนะครับ ก็จะพบว่าเมื่อแม่ไก่นะครับไข่ไปสองอาทิตย์ ไก่ที่มีน้ำหนักน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสองห้า เนี่ย ก็จะเจอนะครับ ไข่ที่เป็นสะเก็ดแคลเซียมเนี่ยค่อนข้างจะสูง แล้วก็สูงที่สุดในในการทดลองนะครับ ก็เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนะครับของแม่ไก่ สิบเจ็ด อาทิตย์นะครับ ก็จะทำให้ ปริมาณของไข่ที่เป็นสะเก็ดแคลเซียม ลดลงนะครับ ซึ่งนะครับแม่ไก่ที่มีน้ำหนักประมาณ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ ไปจนถึง หนึ่งจุดหกห้า เนี่ยก็จะให้เปอร์เซ็นต์ของสะเก็ดแคลเซียมเกาะที่เปลือกไข่ไม่ต่างกันนะครับจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่สองเนี่ยเปอร์เซ็นต์สะเก็ดแคลเซียมจะสูงนะครับแล้วพอมาสัปดาห์ที่สามนะครับก็จะค่อยๆลดลงนะครับสัปดาห์ที่สี่ก็ยิ่งลดลงนะครับแล้วก็จะมาคงที่นะครับประมาณสัปดาห์ที่หกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับน้ำหนักของไก่สาวแล้วก็อายุการไข่นะครับ มีผลต่อการเกิดสะเก็ดแคลเซียม นอกจากนี้ปัจจัยอีกตัวหนึ่งก็คือแม่ไก่อาจจะได้รับแคลเซียมมากเกินไปทำให้อัตราส่วนของแคลเซียมและฟอสฟอรัสในร่างกายเขาไม่สมดุล หรือนะครับการเกิดความเครียดมีผลต่อการหลั่งแคลเซียมแล้วก็การเคลื่อนไหวท่อนำไข่บางครั้งนะครับแม่ไก่เครียดเขาอั้นไข่เอาไว้นะครับไข่ ท่อนำไข่นะครับไอตัวต่อมสร้างเปลือกก็นึกว่ามีไข่ใหม่ลงมาเขาก็ฉีดแคลเซียมเข้าไปเพิ่มนะครับก็จะทำให้เหมือนแคลเซียมเข้ามาเกาะเพิ่มอีกทีหนึ่งอีกอันนึงก็คือเรื่องของสุขภาพแม่ไก่นะครับการฉีดแคลเซียมเนี่ยมันอยู่ที่ต่อมเปลือกถ้าเกิดสุขภาพแม่ไก่ไม่ดีนะครับต่อมสร้างเปลือกโดนทำลายนะครับก็จะทำให้การทำงานผิดปกตินะครับก็อาจจะมีการฉีดแคลเซียมนะครับเข้ามาเกาะมากขึ้น